Backwards Betrayed นะครับ เฮ้ย อันนี้สำหรับผมว่ามันทำง่ายนะ ลองมาจาก Double Spooker ถามว่าทำไง ก็เราจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ เราจะต้องผ่านด่านนี่ครับ อยู่ไหนวะ นี่ Outbreak ครับ Outbreak ที่เป็น เราต้องผ่านโหมดบรินซัมครับ แล้วก็อีก map หนึ่งครับ ที่แม่งเป็นด่านเนี้ยแบบ ด่านเนี้ยแม่งโคตรยากครับ ด่านเนี้ยแบบผมใช้เวลานานมากในการผ่าน อันเนี้ยยากรองลงมาไม่ยากมาก แต่อันเนี้ยยาก ยากจริงครับ ไอ้ด่านสุดท้ายเนี่ย แน่นอนครับคุณต้องผ่านบรินซัมสองอย่าง แค่สองด่านนี้ ถ้าคุณแบบผ่านมันได้ใช่ไหม คือคุณได้เลยครับ ได้รับแบบ auto เลย ถามว่าอันเนี้ยโกงไหม ผมว่าไม่มาก แต่ว่าค่อนข้างดี เดี๋ยวผมให้ดูครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลย แล้วเข้าไปเจอกันในเกมเลย นี่ครับ คือเราตัดเข้ามาในเกมนะครับ ก็เลือก sandbox เหมือนเดิม แน่นอนก็เป็นด่านทะเลทรายเหมือนเดิมนะครับ ถามว่าทำไม กูไม่รู้จะเล่นด่านอะไร <laughs> ตัวมันจะมีประมาณนี้ครับว่าจะนี่หมวดแรกจะเป็นซอมบี้ ต่อไปเป็น robot robot นี่ค่อนข้างโกงเลยนะ มันเอาไปรวมกันได้แบบวางรวมกันได้ สมมติคุณวางไอ้นี่ใช่ไหม คุณก็สามารถวางเวล2ของ robot แล้วก็ทับกับเวล3ได้ อันนี้ก็คือมีกำแพงแต่แล้วก็นี่เป็นแบบของเอาลาวประมาณนี้ แล้วก็มีพวกสวาดก็จะมีพวกแบบที่มันอยู่ใน toxic กับด่านที่มันเป็นท่อระบายน้ำอันนี้คือหน่วยพนักงาน <laughs> นี่แล้วเข้ามาดูในเกมเลยมา เราจะเริ่มด้วยการใช้ซอมบี้นะครับ ซอมบี้นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เหมือนซอมบี้ที่ริปเปอร์เขาเสกมาให้นะ แล้วก็มันก็ไม่มีอะไรมาก ตัวอะไรดีวะ เทสแล้วกัน มันใช่เหรอวะ นี่ไง นี่ครับ แล้วก็ไปดูเทสครับ เทสก็คือเป็นตัวที่เป็นรอง damage ครับ ซึ่งมันมีเลือดที่แบบ จะเรียกว่าเลือดมันตีไม่เข้าด้วยซ้ำเนี่ยซอมบี้วิ่งไปแล้วนะครับ เฮ้ย เดินช้าจังวะ นี่ครับ พี่แกมาแล้วครับ พี่แกมาแล้ว นี่พี่แกก็ฟันออกมานี่ครับ damage อยู่ที่5นะครับ ตีแล้วไม่ได้ติดสถานะเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ต่อไปก็ปืนครับ เอาไปตามตรงนะซอมบี้พวกนี้ก็มันไม่มีอะไรมากหรอกครับ เนี่ยซอมบี้ก็คือประมาณความต่างมันก็คือ มันจะเพิ่ม damage กับเลือดเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้เวอร์วังอะไรมากครับ ซอมบี้คือธรรมดาเลย ไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าตัวปืน ซอมบี้ปืนนี่มันยิงตัวที่มันลอยได้นะบินไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ตามอีกทีละห้า นี่ก็ฟันไป ส่วนเนี้ยก็ยิง แต่ว่ายิงไม่รัวนะ ยิงค่อนข้างแบบช้าเลย แต่ว่า damage ก็แรงพอได้ ต่อไปคือ robot ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ ถามว่าดีไหม ก็ถือว่าดี เพราะว่า damage มันยิงแรงด้วยตอนต้น แต่ว่าเราสามารถเอามันซื้อมันมาได้ตั้งแต่ตอนต้น แล้วมันก็วางใกล้ๆกันได้ด้วยนะ ไม่แต่วางทับกันมันยังทำได้ นี่ มันรวมกันได้ครับ แต่ว่ามีขีดจำกัดในการวางด้วยนะ ต่อไป robot ด้วยสอง ก็จะเพิ่มอีกปืนมานะครับ แล้วก็ไอ้ปืนมันก็สามารถยิงตัวบินได้ แต่ว่าไม่สามารถยิงตัวบินที่มันสูงกว่านี้ได้นะ แบบสูงกว่าเดิมไม่ได้นะ ต่อไปกำแพงครับ ตามนั้นครับกำแพง อยู่อย่างนั้นแหละ ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ได้อยู่นิ่งๆ แล้วก็โดนเขาตีฟรีนะครับ พูดแล้วเจ็บว่ะ นั่นวางกำแพงทีละอันเลย ต่อไปเป็น robot ขั้น3นะครับ อันนี้ก็คือยิงตัวบินได้นะ อันนี้คือ robot ที่แบบโหด โหดจริงๆครับ ก็ผมชอบใช้เอามาให้มันรวมๆกันแล้วก็ยิงพวกนี้แหละ ต่อไปก็คือกำแพงที่3แล้ว พี่แกยิงแรงนะยิงรัวด้วย damage 12ถือว่า OP อันนี้ก็คือ Beamer ครับ Beamer นี่ ไม่ค่อยคุ้นตาเรานะ Beamer คือแบบเหมือน Excel อะ Excel ในบูไอ้ไม่ใช่ใน Tower Defense Simulator ตัวนี้มันจะชาร์จพลังมันนะครับ มันชาร์จลำแสงมัน ยิ่งนานๆเข้ามันจะแรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ เราก็รอดูไปเถอะมันจะแรงขึ้นนะครับ เนี่ย แรงแรงขึ้นขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปแล้วมันแรงจริงนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มแรงขึ้นแล้วครับ แรงแบบ แรงขึ้นครับ นี่ครับ พี่แกเริ่มแบบแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ถามว่าแรงกว่านี้ไหมผมไม่แน่ใจนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ แรงประมาณนี้อาจจะแรงกว่านี้อีกก็ได้ ซึ่งไม่เป็นไร ผมไม่แคร์ ต่อไปคือกำแพงขั้น5อันนี้เป็นกำแพงที่โคตรอึดเลยครับ 13,000 อันนี้คือลองมากำแพงขั้น3 500เอง คุณดูความต่าง ต่างต่างจริง ราคาเอาได้มาก นี่คือกำแพงขั้น2แล้วก็กำแพงขั้นแรก เลือดค่อนข้างต่างกันเลย ไม่มีอะไรมาก ต่อไปพ่อหนุ่มคาวบอยนะครับ ทำไมเป็นสีเขียวแบบนี้วะ คาวบอยก็ต่างจากเดิมก็คือเพิ่มมา1 damage ครับ ไม่มีอะไรมาก หรือเพิ่มระยะด้วยวะไม่แน่ใจ อันนี้ผมว่าค่อนข้างโหดนะ คือพี่เกมยิงแรงขึ้นด้วย ใช่ใช่ก็อึดกว่าเดิม ใช่อึดกว่าเดิมด้วย ต่อไปคือม้า ซึ่งม้าก็มาพร้อมกับตัวยิงเหมือนกัน ถ้าสมมุติเราไอ้นี่ตายครับ สมมุติไอ้ตัวที่มันนั่งม้าอยู่ตาย มันจะเอาม้ามันจะไปตีเองนะครับ damage ม้าค่อนข้างรุนแรงนะ แล้วก็ตีแบบ ตี AOE พุ่งไปด้านหน้าครับ ต่อไปชุด gunner หน่วยสวัสดประจำปี เหมือนจะเขียวทุกตัวเลยแฮะ นี่ครับลูกสอง ซึ่งระยะเนี้ยมันยิงไงก็เบาอยู่ดีครับ เป็นเบาอยู่แล้ววะ ต่อไปคือ Ranger ครับ ตัวนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะ มันไม่ได้โห OP แต่แบบมันดูสมดุลดีครับ ไม่มีอะไรมากครับ ต่อไปคือ Rocketeer นะครับ ตัวปล่อยระเบิด ผมชอบเอามาสแปมวางหน้าฐานนะ แล้วก็ให้มันยิงอ่ะ ยิงตัวให้มันตี ต่อไปก็หมด แล้วก็มีตัวนี้ครับ Reinforcement อ่านถูกหรือเปล่า ตัวนี้ค่อนข้างโหด เพราะ damage แรง แต่ไม่ขนาดนั้น ไม่เวอร์ ต่อไปคือรถ รถนี่ มันเอาไว้แทงซะมากกว่า แล้วก็ไว้พุ่งชน ไม่แน่ใจตอนชนแล้วมันจะเสียเลือด น่าจะเสียด้วย ต่อไป อัดไปอัดมาไฟล์เสีย โอ้โห มามันเริ่มใหม่ดีกว่ามา ก็หลังจากนั้นก็เหลือ Dancer นะ ก็หลังจาก Dancer ประมาณนี้ โอ้โห มัน11 Terminator MK 22 เมื่อกี้แบบผมอัดไปไม่ ไฟล์แม่งเสียต้องมาทำใหม่หมดเลย Dancer เนี่ยสามารถ กันกระสุนได้นะ เนี่ยสามารถปัดกระสุนได้ ต่อไป Peasant น่ะ ไม่มีอะไรมาก ไปก็ Warrior ครับ damage แรง ตัวนี้ หาจังหวะดีๆ นี่ได้ให้ดู ตายก่อน ตัวนี้น่าจะโหดเกินไป ช่างมัน ตัวอะไรดีวะ ตัวอะไรดี เทสแล้วกัน แกมีประมาณนี้ครับ แกฟันแบบหมุนๆนะ ไม่รู้ว่าตีรวมหรือเปล่า นี่ตีประมาณนี้ ถือว่าตีรัวใช้ได้ เอาไม้หมดเลยกัน ขี้เกียจเรา บางตัวก็เดินเร็ว บางตัวก็เดินช้านะ คือตอนนี้ขออนุญาตรีบมันนะแบบอัดเกมแล้วแม่งไฟล์เสีย โอ้ย กูละท้อ เอ้ยดิตัวมันตีแรงจังวะ damage 75ไม่ใช่เหรอ มันตีเป็นร้อยเลยอะ750นี่คือ Marauder ครับ ไม่มีอะไรมากครับ นี่คือ Defender ครับ Defender คือตัวแท้งส่วนไอ้ลูกน้องเขียวๆนี่คือลูกน้องของไอ้ Last Dummy นะครับ Paladin ก็ตีรวมครับตี AOE ก็ตีแรงมาก รีวิว นี่จะเป็นการรีวิวที่แบบ speedrun นะครับ และแกสามารถสแปมลูกน้องมารัวได้ ซึ่งลูกน้องไม่โหดมากหรอก แกมี skill ทุบ skill ทุบแบบทุบพื้นแล้วก็ฟันมีแค่นั้นแหละ ก็เสกลูกน้อง ไม่มีอะไรมาก ลูกน้องมันเยอะเกินไปละ เอ้ยเยอะเกินไปแล้วเฮ้ยจะเยอะเกิน คือกดไม่ไหวเว้ย ต่อไป Super Dummy Super Dummy คือก่อนนั้นผมทำไปแล้วครับ แบบอัดคลิปไปแล้ว ไฟล์มันมาเสียก่อน เราจะข้ามเวลาก่อนแล้วกันนะ นี่ก็คือเรามาดู Bricklayer นะครับ รอบนี้ผมค่อนข้างจะไปไวหน่อยนะ คือ อารมณ์เสียเลยอะ นี่คือ Bricklayer Bricklayer คือการโยนอิฐนะครับ ไม่ใช่โยนอิฐ โยนอิฐประมาณ3แล้วก็ cooldown สักหน่อย ซึ่งถือว่าแรง เพราะมันโยนรัว ต่อไป Molotov ต้องมาดูที่ตัวที่มันโยนนมก่อน ตัวโยนนมมันไม่ มันเหมือนจะทำแล้วติดสถานะด้วย โยนปุ๊บติดสถานะ นี่ก็คือตัวยิงปืนตะปูครับ ไม่เวอร์วังอะไรมาก อันนี้ก็คือตัว โยนไอ้นี่ระเบิดขวดนมครับ แบบ ขวดนมไม่ได้เนี่ยมันคือระเบิดไฟโมโลทอฟ ซึ่งโยนไปแล้วยังมีติดไฟครับ แล้วก็ติดพื้น ซึ่งถ้ามีตัวอะไรมาเหยียบใช่ไหม คือมันก็ติด damage ไปด้วยเหมือนกันครับ ไปครับ Banana Man Banana Man ไม่ทำเฉพาะมีตัวที่ตัวของฝั่งเราอะเสียเลือดสักนิดสักหน่อยครับ แกโยนกล้วยแล้วก็เลือดมันจะเพิ่ม ค่อยๆเพิ่ม ไม่มีอะไรมาก นี่ก็คือ Toxic Nail Gunner ครับ คือยิงติดพิษครับ ถือว่า มีประโยชน์ระดับหนึ่ง ที่เหลือคอนเทนเนอร์ครับ เอ้า เมื่อกี้ผมลบ test เหรอ คอนเทนเนอร์สามารถกันกระสุนของ Terminator ได้ทั้งระเบิดแล้วก็ กระสุนปืนครับ จะลด damage ของการถูกยิง ถือว่า แทงโคตรดีเลย ส่วนเราก็ต้องรอ Super Dummy นะครับ ค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกัน เอาละกลับมาละ ซึ่งตอนนี้มันก็มาเลยครับ ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควร นี่คือ Super Dummy คือบอส map นะครับถามว่า Rush Dummy คือรองบอส map นะครับ โกงรองมานี่พี่แกค่อนข้างที่จะตีแรงนะครับ พี่แกค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียว เดี๋ยวจะ spawn Terminator ปรับภาษาไทยทำไมเนี่ย Terminator เอาพิมพ์ถูกเนี่ย เอ้ย ลืมตัว R Terminator MKII เอาตัวนี้มาแม่งซะเลย นี่คุณได้ดูการปะทะที่ดูเดือดครับ เราต้องใช้เวลารอพี่แกเดินหน่อยนะ เพราะพี่แกเดินช้าเกิน โอ้ยพี่แกลุมกันหน่ำ ตัวนี้มันมีเวลาเลือดมันน้อยใช่ไหมจะเปลี่ยนเฟสด้วยนะครับ น่าจะไม่ได้เปลี่ยนนี่ครับ พี่แกก็เปลี่ยนเฟสแล้วเป็นเฟสไฟแล้ว ก็พลังมันจะต่างๆกันไปนะครับ นี่คือพี่แกนะครับ พี่แกนี่ร่างนี้โยนไฟไปครับ ปล่อยเพลิงนะครับ เลนโกคูนะครับ ใกล้เชียร์แล้วหยอก ไอ้นี่มันกระหน่ำยิงไม่ยั้งเลยยิงไวจริงๆ พี่แกโดนเล่นไปตามระเบียบครับ มันหาคือ <laughs> ยิงแล้วมันถอยกวนตีนเหรอวะ นี่พี่แกเปลี่ยนหมวดแล้ว เปลี่ยนเฟสไปเป็นเฟสน้ำแข็ง แล้วก็พลังน้ำแข็งมันก็ต่างจากไฟครับ ก็ตามนั้นแหละ เฟสไงเป็นเฟสงั้นครับ ซึ่งผมว่าพลังการตีพี่แกต่อยไปชิดค่อนข้างรุนแรงพอสมควร เพราะว่าพี่แกตีที750ทุบทีแบบหัวระเบิดอ่ะ อันนี้ร่างน้ำแข็งนะครับ ว่าไม่ค่อยเวอร์นะร่างน้ำแข็งแต่มันสามารถ จะไม่เชิงสามารถดิพี่แกสามารถทุบพื้นนะมันตีเป็น AOE พุ่งไปข้างหน้าได้ แต่ข้อเสียพี่แกคือพี่แกเสกน้องไม่ได้นะ ถึงแม้พี่แกจะเป็นซูเปอร์ก็ตาม นี่ครับพี่แกจะเหลืออีกเฟสหนึ่งครับ คือเฟสสายฟ้านะครับ เฟสนี้ค่อนข้างที่จะเน้นความเร็วเลยทีเดียว ถามว่าติดสถานะได้ไหม เวลาใช้เฟสนี้ไม่มีครับ คือพี่แกจะเน้นโจมตีเลยอย่างเดียวครับ ให้เป็นเฟสสุดท้ายครับ เฟสใกล้ตายนะครับ และกูจะได้เห็นฉากตายพี่แกเร็วนี้นะครับ พี่แกจะตายแล้วคุณจะได้เห็นฉากตายสุดเท่ของพี่แกนะครับ เออพี่แกจะตายแล้ว ไม่ ไม่ เออพี่แกตายแล้วนอน นั่งคุกเข่าทีหนึ่งค่อยๆตาย เออ คลิปนี้มีประมาณนี้แหละ คือ มารีวิว ค่อนข้างมารีวิวเลยหน่อยเพราะว่าไฟล์แม่งเสีย แต่มันก็นานอยู่ดีนะ คือรวมกันก็ประมาณ 15 กว่านาทีได้ แล้วก็ผมมีประมาณนี้สำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวอะไรก็ บอกมา request ใน YouTube มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทำแต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่ผมจะทำได้นะ คือผมไม่ได้โหดมากครับ ก็อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดไปหน่อย เวลาที่จะสอนนะ เอาล่ะก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ See you.